สุภาสุนทราวิรัตครับโหนง เป็นคนเฝ้าทองแท้ๆนะครับแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับรับเสื้อเลยนะครับ ครับขอบคุณคุณจิมากนะครับ ครับ ต่อไป เดี๋ยวให้ให้ให้โหนงจับจับรางวัลให้อีกนะครับโหนงจับให้อีกสองรางวัลละกันนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วจกจก จกติ๊กเลย ติ๊กเวลาเขาจกนี่เสียงยังไง สองรางวัล ปนุชดาพงสวัสดิ์ครับ ปนุช ตชาเอาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ปนุชชาเออปนุชดา <laughs> และตามด้วยหนึ่งธิดาครับ เราตัดคู่แข่งออกไปอีกแล้ว ทองสี่เส้น มันต้องเป็นเรานะติ๊ก เฮ้ยติ๊กดูดีๆนะ อ่ะ ครับ เอ้าเอามาใส่ทำไม อ๋อเหรอ อันนี้มาใหม่จริงๆนะห้ามห้ามมาหย่อนใหม่นะห้ามห้ามเขียนชื่อซ้ำกันมานะ ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับเอาเอาขอขอขอเป็นโต๊ะด้านนี้ดีกว่าน้องครับน้องน้องเชิญเลยครับ นะครับเชิญครับ จับรางวัลให้กับเพื่อนๆอีกเป็นอะไรเอ่ยเป็นหม้อ เป็นหม้อหุงข้าวครับนี่ชนิดใช้ผัวนึ่งข้าวได้ครับ ไม่ได้ใช้หวดครับใช้ผัวนึ่งข้าวครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งครับรุ่งทิวา วงลืออำนาจครับ เชิญครับ ได้หม้อหุงข้าวรุ่นนี้เดี๋ยวมอบน้องช่วยมอบมอบ ครับเอาไปใช้ได้ครับใช้ ใช้ผัวใช้ผัวนึ่งก็ได้ ไหนครับ อ่าครับผม เดี๋ยวคุณรุ่งรุ่งทิวาเดี๋ยวมามาช่วยจกต่ออีกนิดนึง อ๋ออันนี้เรียบร้อยไปแล้วเออ จกเป็นอะไรเอ่ยอ่าเป็นหม้อแล้วกันหม้ออีกหนึ่งใบครับ คนมีหม้อมอบให้กับคนต่อไปนะครับ ทิวากรแก้วบุตรดี ตุก อ่าเชิญนะครับ เราตัดคู่แข่งออกไปได้อีกแล้ว นงนงมามอบหน่อย ครับ ครับ เอาละครับใกล้แล้วนะครับรางวัลทองสี่เส้นกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ครับตุ๊กจกให้หน่อย จกให้หน่อยจกให้หน่อย เราบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับเราให้ดูแล้วนะครับ เดชาเสนานุชครับเอิร์ธครับ อ้าว ใช่ครับ เอ้านงจับรางวัลมาให้หน่อยเอาแผ่นซีดีให้มันก็ได้แผ่นซีดีให้มันเออนั่นนะเพราะ เออ ให้เลยเอาให้เลย ครับขอบคุณครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับเอิร์ธโอ้โหได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับเอิร์ธ ครับขอบคุณมากครับเอิร์ธเดี๋ยวช่วยจกหน่อยนะฮะเอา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 ของรางวัลมาก่อนนงเป็นพัดลมมือถือแล้วกัน ถ้าจะให้มันหมุนต้องเป่ารุ่นนี้ ไกรสิทธิ์ปัญหากิจครับไกรเพื่อนรักอยู่ไหนเอ่ย ได้พัดลมไปครับไกรสิทธิ์วันหากิจ ใกล้ใกล้ใกล้ และและฟ้าวไปเอิ้นมันมามันเยียวเยียวอยู่ให้ฟ้าวเก็บก่อน เร็ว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 ไม่งั้นผมจะนับสามนะครับไกรสิทธิ์วันหากิจ ไกรสิทธิ์ครับมาโอ้โห เฮ้ยหูดสิบเดี๋ยวหูดสิบก่อน ครับเราจะมอบไปเรื่อยๆนะครับ ไกรสิทธิ์ครับรับของรางวัลนะครับ ครับครับเอาเอาไปแต่พัดลมแผ่นซีดีของไอ้เอิร์ธมัน ให้มันเอาไปดูต่างหน้า ครับครับเดี๋ยวคุณไกร